สิ้นนันทิ สิ้นราคะ จิตหลุดพ้น นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงจักษุโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งจักษุตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงจักษุโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งจักษุตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักษุ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงโสตะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโสตะตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงโสตะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโสตะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตะ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงคานะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งคานะตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงคานะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งคานะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในคานะ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงชิวหาโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งชิวหาตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงชิวหาโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งชิวหาตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหา เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงกายะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกายะตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงกายะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกายะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกายะ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงมนะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งมนะตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงมนะโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งมนะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมนะ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงรูปโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงรูปโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงเสียงโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งเสียงตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงเสียงโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งเสียงตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเสียง เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงกลิ่นโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกลิ่นตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงกลิ่นโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกลิ่นตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่น เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงรสโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรสตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงรสโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรสตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรส เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงโผฏฐัพพะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโผฏฐัพพะตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงโผฏฐัพพะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโผฏฐัพพะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโผฏฐัพพะ เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะเราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงใส่ใจถึงธรรมโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมตามความเป็นจริง เมื่อใส่ใจถึงธรรมโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรม เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นราคะ เพราะสิ้นราคะจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและราคะ เราจึงเรียกว่าจิตหลุดพ้นดีแล้ว